สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับวันนี้ ก็เช้าๆครับ เข้ามา เพิ่มเนินดินนะครับขยายเนินดินให้กับ ทุเรียนครับ หลังฝนตกครับ ครับมาชมกันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นทุเรียนที่ ปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับปลูกไว้ข้างๆบ้าน วันนี้ก็มาทำการ ขยายเนินนะครับขยายเนินดิน วิธีขยายเนินดิน จะทำกันอย่างไรเดี๋ยว ลุงบุญจะพามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะพาแนะมาแนะนำเพื่อนๆ เพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ดินที่ลุงบุญนำมา เพิ่มที่เนินนะครับ ที่โคนต้นทุเรียนก็นี่ครับ เป็นดินที่มาจากหน้าดินนี่แหละครับ ทำการ ถากหญ้าออกก็เอาเป็นเน้นเป็นหน้าดินนะครับเน้นเป็นหน้าดิน ลุงบุญก็ได้ทำการขุดนะครับ นำมาใส่ที่โคนทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนขุดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ เทคนิคในการ ทำการ เพิ่มดินขยายดินนะครับ ทำอย่างไร เพื่อให้ทุเรียนของเราโตไวและ น้ำไม่ขึงขังรากไม่เน่านะครับ มีเคล็ดลับดีๆนะครับเพื่อนๆครับเมื่อใช้ดิน นำมาใส่บริเวณ เนินดินเก่านะครับใส่บริเวณเนินดินเก่า ก็จะทำให้ดินที่เรามา เพิ่มเนี่ยครับสูงขึ้นตรงกลางโคนต้นนะครับ จะเว้าลึกลงนะครับ นี่หมายถึงว่า หากฝนตกนะครับหรือว่าเราให้น้ำมีโอกาสที่จะน้ำขึงโคนต้นได้สูงนะครับ ก็ถ้าทำแบบนี้ผิดนะครับ เมื่อนำดินเข้ามาแล้วนะครับก็ต้อง อ่าจ่ายดินออกนะครับ เอาดินออกนะครับ การ เพิ่มเนินดินนะครับ หากทำผิดนะครับถือว่าจบเลยนะครับ ทำผิดถือว่าจบนะครับ ให้ดู ดินเก่านะครับ ดินเก่าอยู่ แค่ไหนนะครับก็ต้องดินใหม่ก็ต้องให้อยู่ระดับนั้นนะครับให้อยู่ระดับเดียวกัน ถ้าสูงนะครับ ก็ถือว่าทุเรียนของเราเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดอาการรากเน่านะครับ นี่ครับ ก็จะมีรอย กาบมะพร้าวกับเปลือกลูกมะพร้าวอยู่นะครับนี่คือโคนต้นทุเรียนนะครับ นี่เป็นแป๊บน้ำนะครับ ดินที่นำมาเสริมเพื่อขยายเนินนะครับ เรานำมาแรกๆก็จะสูงกว่านะครับจะสูงกว่าดินเดิมนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เราให้น้ำหรือว่าฝนตกนะครับน้ำก็จะมาขังอยู่ที่โคนทุเรียน ก็จะเกิด รากเน่าโคนเน่านะครับเป็นเชื้อราอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการ ขยายเนินนะครับ การขยายเนินต้อง ควรระวัง เป็นอย่างมากนะครับ อย่าให้ดินสูงถ้า ดินสูงก็เหมือนกับว่าเรามาทำเขื่อนกั้นเอาไว้นะครับ โคนต้นก็มีโอกาส ชื้นแฉะ ขังน้ำนะครับ ก็เมื่อเรานำดินมาแล้วนะครับก็ต้อง กระจายดินออกนะครับ กระจายดินออก ให้อยู่ใน ระดับเดิมนะครับให้อยู่ในระดับเดิม อยู่ในระดับดินเก่านะครับ เนินก็จะกว้างออกนะครับ เนินก็จะกว้างออก นี่ครับส่วน เปลือกของลูกมะพร้าวนะครับก็ให้ไว้ดังเดิมนะครับและดินที่ นำมาขยายนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามไปปิดเพิ่มที่โคนต้นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการที่เรานำดินไปปิดเพิ่ม ก็หมายถึงว่าเรา ไปเพิ่มดินปิดต้นขึ้นมาอีกนะครับ ต้นก็อาจจะ ได้รับความชื้น ติดเชื้อ ที่ต้นได้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เขาอยู่เพียง ที่เราปลูกไว้ครั้งแรกก็ให้อยู่อย่างนั้นนะครับ ให้แดดส่องถึงนะครับเปิดให้กว้างเอาไว้ อย่านำดินมาปลูกเพิ่มนะครับ ดินที่ นำมาใหม่ก็ เกลี่ยออกนะครับ ให้เสมอกับดินเดิมนะครับให้เสมอดินเดิมทำอย่างไรก็ได้นะครับอย่าให้มีน้ำขัง เกิดขึ้นนะครับ การที่นำดินมาขยาย โคกเพิ่มก็เพื่อที่จะ ให้รากที่แตกออกมาใหม่นะครับเขาได้ออกไปอีกนะครับ เพราะว่าทุเรียนที่ติดต้นแล้วนะครับทุเรียนที่ติดต้นแล้ว ยอดเดินรากก็จะเดินออกนะครับ รากเขาก็จะขยายนะครับ ก็จะทำให้ ดินที่เรานำมา ขยายโคกขยายเนินใหม่เนี่ยครับ เป็นการต้อนรับรากใหม่ของทุเรียนที่ กำลังจะเดินออกไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับทุเรียนนะครับแต่สำคัญอย่าให้สูงกว่า โคนต้นเป็นเด็ดขาดนะครับ ป้องกันน้ำขึงขังนะครับ ดินที่นำมาใช้นะครับ อาจจะเป็นดินผสมก็ได้ครับดินที่เพื่อนๆซื้อมาจากร้านเกษตรก็ยิ่งดีนะครับ หรือว่าจะ ใช้หน้าดินทั่วไปก็ได้ครับลุงบุญเลือกที่จะใช้หน้าดินทั่วไปนะครับ นำมา เพิ่มขยายเนินนะครับ เพื่อ รองรับรากใหม่ที่ขยายออกไปนะครับ รองรับรากใหม่ที่ขยายออกไป ตรงที่ นำดินมาเพิ่มนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ ปุ๋ยคอกและก็ขี้เถ้าเตาถ่านผสมเข้าไปด้วยก็จะเป็นการดีนะครับ จะเป็นการดี ใช้ปูนขาว โรยๆลงไปบ้างก็ดีนะครับเพื่อปรับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน นะครับแต่ลุงบุญไม่ได้ใช้ครับวันนี้ไม่ได้ใช้ แค่มาขยายเนิน อย่างเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อ รองรับรากใหม่ที่ รอการขยายออกมานะครับ รองรับรากใหม่ ส่วนเปลือก ของลูกมะพร้าวนะครับเปลือกของลูกมะพร้าว ให้ไว้ดังเดิมนะครับให้ไว้ดังเดิมเพราะว่าเริ่มที่จะเข้า ใกล้ฤดูแล้งเลยนะครับ เริ่มที่จะเข้าใกล้ฤดูแล้ง มกรา กุมภามีนาเมษาก็จะแล้งนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง เก็บกักความชื้นในดินเอาไว้นะครับ ขอเว้นไว้ทั้งเปลือกลูกมะพร้าวแล้วก็ขยายเนินดิน เพื่อรองรับ รากใหม่ในช่วงหน้าแล้งไม่ก็ขาดน้ำนะครับ ขยายเนินให้กว้างออกไปราก ใหม่ที่ออกมาจากการ แตกรากใหม่ ของการต่อยอดใหม่ก็รากก็จะออกก็จะได้รับน้ำอย่างสมบูรณ์นะครับ ที่เป็นการเตรียมการรองรับเอาไว้นะครับทุเรียนก็จะเดินดีนะครับโตดี ครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็เป็น เคล็ดลับดีๆนะครับในการขยายเนินดิน เพื่อรองรับ รากใหม่ของทุเรียนที่จะแตกออกมาใหม่นะครับ ก็ให้ขยายเนินดิน ในการขยายก็ มี อะไรบ้างก็ลุงบุญก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกันเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ